กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนรักนักตกปลาทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำ สูตรเหยื่อที่ผมใช้ตกปลานิลครับ วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยครับขนมปังครับ ขนมปังอะไรก็ได้ครับ 2 โฟวันครับ โฟวันมะกิดครับ แล้วก็นี่ครับลำระเบิดครับ แล้วก็แยมโลครับ อันนี้หัวอาหารปลาดุกครับ น้ำหมักลูกยอ ครับจากนั้นก็เทส่วนผสมที่เรา เตรียมไว้เข้ากันเลยครับ แยมโลครับใส่ลงไปครับ ปั่นก่อนก็ได้นะครับแยมโล มันเป็นก้อนๆอย่างนี้ครับ ปั่นก่อนครับ ครับปั่นออกมาจะเป็นผงๆอย่างเงี้ยครับ ก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่โลมะกิดครับใส่ลงไปเลยครับ ขนมปัง ตามด้วยนี่ครับ หัวอาหารปลาดุกครับ ใส่หัวอาหารปลาดุกเข้าไปด้วยครับ นี่ครับ คนๆให้เข้ากันครับ นี่ครับ คนๆให้เข้ากันแล้วก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะมาปั่นกันครับ ใส่เครื่องปั่นครับ เครื่องปั่น DIY ครับ เครื่องปั่นทำจากสว่านครับ ครับผม แล้วเราก็จะมาทำการปั่นกันเลยครับ ครับ ปั่นแล้วก็จะละเอียดละเอียดแบบนี้ครับ ครับพี่ๆนาๆครับ ตอนนี้ก็ได้ปั่นเหยื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะไปลองตกที่หมายคลองเปรมให้ดูครับ ว่าจะได้ตัวปลาหรือเปล่าครับ นี่ครับ ส่วนน้ำลูกยอนี่ก็เอาไว้ใช้แทนน้ำเปล่าครับ ครับ ไปชมกันที่หมายครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
ครับพี่ๆนะฮะ ผลงานเหยื่อครับ เพิ่งปั่นมาเมื่อเช้านะครับ ปลานิลไซส์สวยๆเลยครับ ลงเบ็ดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ นี่ครับ สูตรเหยื่อครับ ลองเอาไปทำดูครับนะ สวยงามครับผม อ๋อปิด เห็นหน้าปะ ครับกราบสวัสดีพี่น้องป้องพี่ๆน้าๆเพื่อนรักนักตกปลาอีกเทื่อครับ ตอนนี้ก็พาเอา เหยื่อมาลองครับ สูตรเหยื่อที่ปั่นแหละครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าไม้แล้วครับ ลงเบ็ดได้ประมาณชั่วโมงกว่าแล้วครับ เมื่อกี้ก็ได้ปลานิลมาตัวหนึ่งครับ ยังบ่ทันได้ตั้งกล้องถ่ายอยู่ครับ ครับผม ลองเบิ่งครับ สูตรเหยื่อสูตรนี้มันสิได้จักตัวครับมื้อนี้ รอรับชมรอติดตามต่อไปครับ กล้องมาสิตั้งกล้องมาสิ เอาเลยครับพี่น้องมาเลย แต้มสองครับแต้มสอง ตัวสิมาได้ครับ เที่ยงแล้วครับ มันกินก็ค่อยนะครับตอนแรก แล้วก็ดึง คันเกือบตกน้ำครับมันดึงบางอย่างนี่ ดึงไฟแล้วก็ลากเลยป่ะครับ ใส่สวยๆครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับ สุดเงียครับ <laughs> แต้มสองแล้ว มื้อนี้ก็มาเปิดหมายใหม่ครับพี่น้อง วันอาทิตย์ครับคนหลายครับมื้อนี้ บ่มีหม้องลงครับ เลยมาหาลงหม้องชันๆนี่นะครับ หม้องคนบ่มาลงนะครับ หมายก็สวยๆอยู่ครับ หมายต้นมะพร้าวครับมีต้นมะพร้าวสองต้นครับอยู่ตรงนี้ บ่รู้สิได้แต้มเพิ่มบ่ครับ ครับพี่ๆน้าๆครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วครับ ปลาก็เพิ่งจะเริ่มกินครับ ย้ายหมายมาครับหม้องมื้อเช้านี้มันแดดร้อนครับก็เลยย้ายมาหม้องนี้ครับ ได้4-5แต้มแล้วครับ หมายนี่ก็เด็ดอยู่ครับแต่ว่ามันสั้นแหน่จักหน่อยนะครับน้าๆท่านใดสิมาเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ ครับผมรอชมผลงานต่อไปครับกับเหยื่อสูตรนี้ครับ ลองไปเฮ็ดไปใช้เบิ่งนะครับ ชมผลงานต่อไปครับ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ครับพี่ๆน้าๆครับมาอีกแต้มแล้วครับตะเพียนไส้งามๆครับ ครับผมพี่ๆน้าๆครับสิพาไปเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับ ผลงานสูตรเหยื่อมื้อนี้ครับ ให้หมู่ไปแล้วครับตัวหนึ่งครับ เหลืออยู่ส่ำนี้นะครับมื้อนี้ ย้ายไปย้ายมาอยู่ครับมาสายครับเลยบ่มีหม้องลงครับ บ่ได้เผาเกลืออยู่ครับ สูตรเหยื่อนี่ก็ใช้ได้อยู่ครับ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ครับพี่ๆน้าๆครับมื้อนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วครับ พาเอาสูตรเหยื่อที่ผมเฮ็ดมาลองเบิ่งซื่อๆครับ ปลาก็เข้าดีอยู่ครับมื้อนี้ก็พอได้อยู่ครับพอได้แต้มอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้ปลานิล2ตัวครับ ปลาตะเพียน 4-5 ตัวครับ ปลานิลให้หมู่ไปแล้วครับตัวหนึ่งหมู่มานั่งเล่นนำครับ ครับสูตรเหยื่อนี่ก็พอใช้ได้อยู่ครับก็ลองเอาไปเฮ็ดไป ลองเบิ่งนะครับ เผื่อมันหมานครับ ครับผมคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหละครับ เบิ่งแล้วก็ฝากกด ไลก์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ